จริงไหมครับที่ใส่ขี้หมูขี้วัวในสวนทุเรียนแล้วจะเกิดเชื้อราขึ้น
เป็นไปได้ครับ มูลวัวมูลควายเนี่ยเข้าไปกินต้นพืช กินต้นหญ้า แล้วพวกนั้นน่ะมันจะมีเชื้อโรคเชื้อราอยู่แล้ว กินเข้าไปในในกระเพาะเขาอะกระเพาะเขาบางทีไม่มีน้ำย่อยที่จะย่อยไอ้สปอร์พวกนี้นะมันก็ถ่ายออกมาพอถ่ายมาแล้วเราก็เอามูลตรงนี้เอาไปใส่ต้นไม้เราล่ะทำให้เชื้อสปอร์ตัวนั้นจะงอกขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าเกิดว่ามูลสัตว์ตัวนี้เขาเอาไปทำปุ๋ยหมัก ขณะที่ทำปุ๋ยหมักเนี่ยที่เขากองสูงๆไว้เนี่ยเกิดความร้อนเยอะมากนะความร้อนตรงนี้ทำให้สปอร์เนี่ยไปได้ หลังจากที่หมักแล้วล่ะเราเอาปุ๋ยหมักตัวนี้ไปใช้ อันนี้จะไม่เกิดเชื้อรา
แปลว่าถ้าเราเอามูลสัตว์ไปใส่ต้นไม้เลยเนี่ย มันอาจจะมีเชื้อโรคที่ติดมาจากมูลสัตว์ได้แนะนำให้ใช้ปุ๋ยหมักแทนดีกว่า
ถูกต้อง เดี๋ยวอีกนิดนึงนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองถ้าเราเอามูลสดเนี่ยไปใส่เนี่ยพอคุณไปใส่ลงไปในในแปลงปลูกของเราเนี่ยมันก็จะเกิดการเกิดการหมักขณะที่หมักเนี่ยมันจะเกิดความร้อนความร้อนเยอะมากนะแล้วความร้อนมากๆน่ะถูกความร้อนเนี่ยถูกรากรากก็จะ รากก็จะเน่าสองอย่างนะครับ